WISCO สวัสดีค่ะ ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้าชนิดไหนคะ Safety Valve นะคะ ลูกค้าใช้สินค้าจำนวนกี่ตัวคะ 3 ตัวนะคะ ลูกค้าใช้สินค้ากับงานอะไรคะ เป็นงานน้ำนะคะ แอดมินขออนุญาตเช็คสินค้าสักครู่ค่ะ พี่เอิร์ธคะ
ครับ
ลูกค้าสอบถามสินค้าเกี่ยวกับ Safety Valve ค่ะ
อือฮึเรามีข้อมูลอะไรบ้าง
ลูกค้าแจ้งว่าใช้กับงานน้ำค่ะ สินค้าจำนวน 3 ตัวค่ะ
อือฮึคืออย่างนี้พี่อธิบายฟัง Safety Valve เนี่ย การที่เราจะ สั่งซื้อหรือเลือกใช้ Safety Valve เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีข้อมูลพื้นฐาน จำนวนหนึ่งจะบอกแค่ว่างานน้ำหรือว่าใช้กับอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ไม่พอ อย่างน้อยๆเนี่ยมาเฟียต้องมี 7 หัวข้อที่ควรรู้ในการเลือก Safety Valve ข้อแรกต้องรู้ว่าของไหลในระบบเป็นอะไร อย่างเช่นน้ำ ไอน้ำหรือสารเคมี ข้อ 2 อุณหภูมิและแรงดันในระบบของลูกค้า ข้อ 3 ค่า Set Pressure อันนี้สำคัญมาก เพราะค่า Set Pressure เนี่ยจะต้องถูกปรับตั้งมาจากโรงงานผู้ผลิต ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมีข้อมูลในส่วนนี้ เพื่อให้ Safety Valve ของเราเนี่ยเปิดระบายแรงดันได้อย่างถูกต้องตามที่ออกแบบเอาไว้ ข้อ 4 อัตราการไหลของของไหลในระบบของลูกค้า ข้อ 5 นะ ขนาดของขาเข้าและขาออกของวาล์ว รวมไปถึงว่าวาล์วตัวเนี้ย เชื่อมต่อแบบไหนเป็นหน้าแป้นเป็นเกลียว ส่วนข้อ 6 คือต้องมี pressure rating ว่าวาล์วตัวเนี้ยเป็น JIS 10K เป็น PN 10 PN 16 หรือ ANSI class อะไรก็ว่าไปเป็น pressure rating ว่าวาล์วตัวเนี้ยรับแรงดันอยู่ที่ rating เท่าไหร่ส่วนข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายที่อยากรู้ก็คือ วาล์วที่ลูกค้าต้องการเนี่ยใช้ material อะไร ว่า material ของลูกค้าเป็นแบบไหน เป็นเหล็กหล่อเป็นอลลอย เป็นสแตนเลส ประมาณนี้ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลครบทั้ง 7 ข้อนี้ที่พี่อธิบายไปเนี่ย เราก็จะสามารถเลือก Safety Valve ให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า ยังไงมาเฟียลองไป recheck กับลูกค้าดูว่าข้อมูลพวกนี้ลูกค้าสามารถให้เราได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค